สวัสดีค่ะ วันนี้เอ็ดดี้หยุดนะคะ ก็เลยจะมาขัดเงารถให้มูนะคะ คลิปนี้นะคะถ่ายไว้ 1 สัปดาห์แล้วค่ะ เพิ่งมีโอกาสได้ตัดต่อคลิปให้ได้ชมนะคะ เอ็ดดี้เป็นคนที่ดูแลรถตัวเองดีมากๆเลยค่ะ วันหยุดนะคะก็จะชอบล้างรถทำความสะอาดรถนะคะ และขัดเงาแว็กรถเนี่ยก็จะทำปีหนึ่ง 2-3 ครั้งนะคะ ไม่ได้ทำบ่อยนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะเอ็ดดี้ก็เคยรับจ้างนะคะ ขัดเงารถนะคะ ที่บ้านเรานะคะ ก็เลยมีอุปกรณ์ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องขัดเงาน้ำยาทำความสะอาดรถต่างๆนะคะ เยอะมากเลยนะคะ
ว้าว
Hier niet? Ik gepluisterd even voor je. Hoi. En daar niet.
ถ้าเกิดว่าเราไปเข้าร้านนะคะ ให้ร้านขัดเงานะคะ เข้าอู่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะราคาแพงมากเลยนะคะ 1,000 ยูโรขึ้นไปนะคะ แต่ราคาที่เอ็ดดี้รับจ้างทำนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังรับจ้างอยู่นะคะ อยู่ที่ 400-500 ยูโรประมาณนี้นะคะ มีคุณลุงข้างบ้านคนหนึ่งนะคะ ก็มาสอบถามราคาไว้เหมือนกันนะคะ ว่าเอ็ดดี้รับจ้างขัดเงารถแว็กรถเนี่ยคือราคาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่นะ พอแกรู้แล้วว่าประมาณ 400-500 ยูโร แกก็ไม่ได้มาติดต่อให้เอ็ดดี้ขัดให้แต่อย่างใดนะคะ หรือแกจะมองว่าอยู่บ้านข้างกันแล้วราคามันก็แพงไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าถ้าไปเข้าร้านอ่ะ 1,000 ยูโรขึ้นแน่นอน เพราะรถคุณลุงก็คือคันใหญ่นะคะ
Zeg je dat in Thai? Spiegel?
กระจก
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 กระจก Dit is benzine.
Oh, ik moet
Zo plomp, rom.
Ik moet leren hoe moet tanken.
95, 98. Aan deze kant zit hij.
ค่ะหลังจากที่เอ็ดดี้ใช้เครื่องขัดรถนะคะ ขัดเพื่อให้คราบต่างๆหายไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยขูดขีดต่างๆนะคะ หรือว่าคราบที่เกาะตามรถนะคะ ขัดให้ทั่วรถนะคะ ด้วยเครื่องแล้วหลังจากนั้นก็ใช้ผ้านะคะเช็ดนะคะ ก่อนที่จะลงแว็กนะคะ และตอนนี้นะคะก็ลงแว็กนะคะ หลังจากขัดเสร็จก็จะลงแว็กนะคะ นี่คือการลงแว็กนะคะ แว็กก็จะเป็นเนื้อคล้ายๆวัสลีนค่ะ กระปุกนี้นะคะเอ็ดดี้บอกว่าซื้อมา 10 กว่าปีแล้วนะ ใช้นานมากนะคะ เพราะว่าคือใช้แค่นิดเดียวเนาะ มันเข้มข้นมากๆนะคะ ใช้แค่นิดเดียวมันก็คือแบบขัดได้ทั่วรถแล้วนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นของสำหรับขัดรถทำความสะอาดรถของพ่อเอ็ดดี้นะคะ อันนี้อุปกรณ์อยู่นี่นะ มีครบครันเหมือน อะไรนะอู่ซ่อมรถเลยนะคะ เหมือนร้านล้างรถเลยนะ
ค่ะตอนนี้เอ็ดดี้ก็ทำการเช็ดแว็กออกนะคะ แว็กที่เคลือบรถไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็เช็ดออกนะคะ พอเช็ดออกแล้วนะคะ รถก็จะดูแวววาวนะคะระยิบระยับนะคะ เหมือนใหม่เลยนะคะ จริงๆแล้วเอ็ดดี้นะคะ ก็เรียนจบช่างยนต์มานะคะ แต่ว่าได้ทำงานที่ร้านจักรยานนะคะ ซึ่งช่างจักรยานที่นี่ราคาค่าตัวนะคะ แพงกว่าช่างรถยนต์อีกนะคะ
ว้าว
ค่ะขัดเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะขัดออกมาแล้วนะคะ ก็เหมือนได้รถคันใหม่เลยค่ะค่ะและวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ ปิด1วันค่ะ เพราะว่าในเมืองของเรานะคะ มีการจัดตลาดม้านะคะ มีการโชว์ม้าขายม้านะคะ ที่นี่จะเรียกว่า Paardenmarkt นะคะ ก็จะจัดขึ้น1ปีมีครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงเดือนกันยายนนะคะ เนื่องจากว่าพวกเราก็เห็นจนชินแล้วเนาะเห็นบ่อยแล้วนะคะสำหรับตลาดม้าก็เลย ปีนี้ก็เลยไม่ได้พากันไปดูนะคะ ก็เลยพากันมาเนี่ยค่ะมาซื้อของที่ประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้มา boodschappen doen ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ
Daar is in die, dat Josse, dat Josse zit in die chocola. Chocolade. Deze papa, deze had ik laatst. Papa, kijk eens. Deze had ik toen laatst met de Oreo's.
Ja. Speciale.
Mama, welke is de speciale? Ik ga deze met de boom. Oh. Is dit de...
Doe maar. Doe maar.
Mama.
Wat proberen?
แครินบาร์บีคิวซอส
Wat is dat?
Saus.
Mama. Voor mama. Hetzelfde heb ik voor mama. En jij niet hebt zo. Nee. Ik heb like papa. Nee. Ja. En
So, toppetje.
Hoppakee.
Yes.
Voor
ค่ะ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ เด็กๆก็ได้โดนัทกันคนละชิ้น โดนัทออริโอนะโอริโอ อร่อยไหม
Mama.
ดูแอปเทลิงอีกแล้ว ดูสวนสนุก คลิปสวนสนุกนะคะ ที่แอปเทลิงเนาะลูกัสตอนนี้คือบ้าแอปเทลิงมาก ๆ เลย หลังจากที่ไปแอปเทลิงมากับป้ามนกับพี่อัญญากับฟาย่า ที่ไปกับครอบครัวอีสานเดนมาร์กมาก็คือ หลังจากนั้นก็บ้าแอปเทลิงดูคลิปใน YouTube ตลอดเลยนะ อ่ะอ่ะนี่อ่ะอ่ะ Pas op ลิซ่ามันจะเหยียบโดนัท
Dit is de vloer. De vloer.
สวัสดีค่ะ
Nu begin. Nu.
อ่ะนี่นะคะของที่เราไปช้อปปิ้งมาจากเยอรมันนะคะ มีไก่
Hier, wit.
อกไก่3แพ็คนะคะ มีน่องไก่ เนื้อหมูนะคะ อันนี้หมูสับ หมูชอบตรงที่เยอรมันมันมีนี่ค่ะ หมูสับล้วนนะคะ คืออยากได้เฉพาะหมูสับเวลาผัดกะเพราเนาะหรือว่าทำแกงจืดหมูสับอะไรเงี้ยจะอร่อย ถ้าเป็นหมูสับล้วนแบบนี้ เพราะว่าที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเขาจะส่วนมากอ่ะ มันจะมีแต่ ถ้าเป็นเนื้อบดอย่างเงี้ยมันจะมีเป็นผสมวัวกับหมูผสมกันนะไม่รู้ว่าเขาทำไมเขาไม่มีแยกเนาะก็อาจจะมีแหละบางร้านแต่ว่าที่แถวนี้ไม่มีนะคะ ติดกินโค้กแล้วนะคะคุณพ่อเอ็ดดี้นะมูไม่ค่อยดื่มน้ำโค้กหรอกค่ะ แต่ว่านานๆทีเวลาเรากินอะไรแซ่บๆนานๆทีจะกินน้ำโค้กทีนะ ซื้อมาอย่างนี้ก็คือกินได้เป็นเดือน ค่ะเนื้อที่เราไปซื้อมานะคะ เราก็จะแบ่งใส่ถุงไว้นะคะ ไว้กินเป็นครั้งคราวนะคะ ก็ใส่ในช่องแช่แข็งไว้ทานนะคะก็ใส่ถุงละ2ชิ้น ถ้าเกิดว่าทำเยอะก็เอาออกมาทำ2ถุงนะคะ ถ้าเกิดว่าทำไม่เยอะก็เอาออกมาถุงเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ ชิมชีสอะไรนะปาปริก้าปาปริก้าห่อชีส มันใช่ปาปริก้าไหมปาปริก้า
Het is een peper.
อร่อยไหม
Het is een peper, proef. Het is een peper.
อ๋อมันเป็นพริกเหรอ อร่อย พริกห่อ เผ็ดนะคะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าปาปริก้าเอ้าเป็นพริก เผ็ดหวานหวานชีสจะมีความหวานหวานนัวนัว
Met kaas.
แล้วก็ ตัดกับพริกที่มีความออกเผ็ดนิดนึง แล้วก็มีความเปรี้ยวนะคะเพราะเป็น พริกดองนะคะ อร่อยเพิ่งเคยกินครั้งแรกค่ะ ติดใจเดี๋ยวรอบหน้าไปจัดมาอีก ค่ะตอนนี้กำลังจะพาเด็กๆไปเรียนว่ายน้ำนะคะ น้องลิซ่าวันแรกของน้องลิซ่านะคะที่จะ ไปเรียนว่ายน้ำนะคะ วันนี้ก็ ให้พ่อเอ็ดดี้ขับรถแม่ไปนะคะวันนี้ใช้รถมุกไปค่ะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลเนาะอยู่ใน เมืองแค่นี้เอง
Midden op de weg. Serieus?
โอ้อันตรายมากเลยเนาะ เด็กๆกับเสพนะคะคือเด็กไม่ค่อยระวังนะคะนี่แหละเวลาขับรถก็ต้องดูดีๆนะคะจักรยานเด็กๆยิ่งที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเดี๋ยวนี้เนเธอร์แลนด์นะคะเดี๋ยวนี้มันจะมีพวก fat bike นะรถจักรยานที่เป็นล้อใหญ่ๆมาเร็วมากนะคะเวลา ข้ามถนนอะไร อย่างนี้บางทีก็พุ่งมานะเราต้องแบบดูดีๆนะคะ
Ga ik naar klein zwembad?
ฮะ
En Luca gaat naar groot zwembad, ik een kleine.
Ja, je eerste bad. ลิซ่าวันแร
En ik echt klein.
ก ค่ะหลังจากที่เราจองคอร์สเรียนว่ายน้ำให้ลิซ่านะคะไปปีกว่านะคะ ก็ได้เวลาที่จะได้ไปเรียนจริงๆแล้วนะคะนี่ก็เป็น bad แรกนะคะหรือว่าเป็นสระแรกเนาะที่นี่จะเรียกสระแรกสระแรกของลิซ่าลิซ่าก็กลัวนะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงว่าไปเรียนว่ายน้ำเนาะเด็กๆก็จะกลัวแต่ถ้าบอกว่าไปเล่นน้ำนะก็จะอีก feel หนึ่งนะคะแม่ก็บอกน้องลิซ่านะคะว่าไม่ได้มีลิซ่าคนเดียวนะคะมีเด็กคนอื่นด้วยเยอะแยะไปเล่นน้ำกันนะลูกนะอะไรอย่างนี้นะคะ ลิซ่ายังไม่อยากไปนะคะอุ้ยกลัวเหรอลูกกลัว กลัวทำไมไปเล่นน้ำสนุกสนุกนะกับเพื่อนๆอะ
Kleine, kleine zwembad.
เย้ ลิซ่ากลัวนึกว่าจะได้ลงสระใหญ่นะคะ สระเล็กๆลูกสระเล็กๆ klein badje
Mama, kan je dat nog vragen?
Ja. Mama gaat mee samen met jou.
Zwemmen dacht ik, oh, laat mij door. Spoor. Ik ben goed in water. Koud.
In zwembad koud?
ค่ะหลังจากออกมาจากสระว่ายน้ำนะคะ น้องลิซ่าก็ร้องไห้นะคะ บอกว่าไม่อยากไปสระว่ายน้ำอีกนะคะ เพราะว่าวันนี้ badlek นะคะ หรือเด็กที่เรียนสระแรกนะคะสระเริ่มต้นนะคะ ของการเรียนว่ายน้ำเนาะเป็นสระพื้นฐานนะคะ ก็มีแค่ลิซ่าคนเดียวเลยนะคะ เพราะว่า วันนี้เนื่องจากว่าเป็นวันตลาดม้าเนาะก็เลยแบบมีเด็กที่หยุดไม่มาเรียนว่ายน้ำนะคะ เป็น10กว่าคนนะคะ ซึ่งลิซ่าวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ได้มาเรียนคนเดียว ซึ่งคุณครูอ่ะปกติก็ดูแลนักเรียนประมาณ 10 คนใช่ไหม10 กว่าคนนะคะ ซึ่งวันนี้ได้โฟกัสที่น้องลิซ่าคนเดียวเลยทำให้น้องลิซ่ามีความเกรงนะคะ แล้วก็มีความกลัวน้ำอยู่นะคะ ซึ่งครูเขาก็บอกว่าสำหรับสระแรกนี้นะคะ เขาก็จะให้เด็กมีความชินกับการเล่นน้ำมีความชินกับน้ำก่อนนะคะ ฝึกให้เลิกกลัวน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะไป step ต่อไปนะคะ ค่ะอย่างวันนี้นะคะ น้องลิซ่าก็ได้ฝึกกระโดดลงสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ก้มแตะพื้นใต้น้ำนะคะแม่สามารถไปดูได้ 10 นาทีแรกนะคะ ช่วง 10 นาทีแรกหลังจากนั้นก็ต้องออกไปนั่งรอข้างนอกนะคะ จริงๆสระว่ายน้ำก็อยู่ติดกันนะคะสระ1สระ2สระ3นะคะ ก็อยู่ติดติดกันค่ะ ซึ่งลูกัสนะคะก็เรียนอยู่อีกสระหนึ่งนะคะ ก็เห็นลูกัสเหมือนกันนะคะ ลูกัสก็เป็นครูฝึกเป็นผู้ชายนะคะ
Oké.
ค่ะหลังจากพาเด็กๆไปเรียนว่ายน้ำเสร็จก็มาทำกับข้าวนะคะ เมนู หลากหลายเมนูเลยนะคะ วันนี้อันนี้ก็คือเมนูของพี่ลูกัสกับพ่อนะคะ เป็น aardappel anders นะคะ มันฝรั่งอบนะคะ แล้วก็มีเนื้อบดค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูของลิซ่าค่ะ ไก่นักเก็ตทอดนะคะ ไก่นักเก็ตนี้ก็คือได้มาจากเยอรมันเนาะแล้วก็เอามาทอดนะคะ ลิซ่านั่งดีๆลูก เอา patat ด้วยเหรอลูก patat ด้วยอ่ะ
Eet smakelijk.
ส่วนเมนูของแม่นะคะก็จะมีนี่ค่ะ แกงส้มนะคะ แกงส้มผักแล้วก็มีกุ้งมีปลานะคะ สีสันอาจจะไม่น่าทานเท่าไหร่นะเพราะว่ามูใช้ ผงทำแกงส้มแบบซองอะค่ะ ใส่ไปซองหนึ่งนะคะ สีก็จะได้ประมาณนี้แต่รสชาติก็โอเคอยู่นะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
Bye bye.
ย
Bye bye.